จ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ สิเฮ็ดวิธี ก่อไฟให้พี่น้องเบิ่งจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใด จ้ะน้ำมันเก่าที่เราทอดเรา เอามาใส่เป็นเชื้อเพลิงเอามาก่อไฟจ้ะ ก็บ่ต้องทอดซ้ำอีกจ้ะ ก็เราก็เอามาใช้ ให้มันเป็นประโยชน์เด้อจ้ะ กระดาษทิชชู่จ้ะจักสามสี่แผ่นจ้ะนี่ มาเราก็ เอามาจุ่ม จุ่มน้ำมันจ้ะ นี่น้ำมันเก่าเลยจ้ะนี่ เราก็จุ่ม จ้ะจุ่มให้มัน เปียกนี่แหละเอาไว้ข้างหนึ่งไว้จะจูดจ้ะนี่ ว่าเราสิก่อแบบใดจ้ะนี่ เราก็เอามาใส่นี่ถ่านเราก็วางไว้แล้วจ้ะนี่ เราก็เอาถ่านมากบอีกจ้ะ จ้ะ จ้ะ เอาถ่านวางทับไว้จ้ะนี่ทับไว้กับกระดาษทิชชู่ มันก็สิไหม้เข้าไปในถ่านจ้ะนี่ เราก็รอถ้าเบิ่งว่ามันสิไหม้บ่จ้ะนี่วิธีนี้เฮ็ดง่ายจ้ะคันเราเอาเป็นยางรถนั่นมันอันตรายจ้ะ มีควัน อันตรายต่อคนจ้ะตัวนี้ก็คือว่าเราจูดไปมันก็สิไหม้ไปเรื่อยๆล่ะจ้ะนี่ เราแค่ใส่กระดาษทิชชู่สี่แผ่น เราก็เอามาจุ่มกับนี่น้ำมันเก่า เราบ่ได้เอาถิ้มแต่ว่าเราบ่ได้ใส่ซ้ำจ้ะ เอาเอาไว้มันเป็นประโยชน์ คันเราอยู่ในเมืองในหยังก็ เราไปหาพวก ไม้ยูคาไม้หยังมาผ่าเป็นเศษน้อยน้อยมาเฮ็ด ออยไฟก็หายากเนาะ เราก็เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะ นี่ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยจ้านี่วิธีก่อไฟจ้าแบบง่ายๆ คันพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ ให้กดไลค์ให้หลายๆเด้อค่ะ กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ครัวบ้านโนนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ